เราได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรที่มีประสบการณ์ มีทักษะแล้วก็ดำเนิน การด้านอาชีพในส่วนของมะนาวแช่น้ำผึ้งนะคะ ซึ่งจะมาถ่ายทอดความรู้ให้กับทุกท่านซึ่งวันนี้ท่านวิทยากรทั้งสองท่านพร้อมแล้วนะคะ ที่จะมาให้ความรู้กับทุกๆท่านในเรื่องของมะนาวแช่น้ำผึ้งในวันนี้นะคะ จะมีขั้นตอนวิธีการดำเนินการอย่างไรโยนเวทีนี้ให้กับท่านวิทยากรทั้งสองท่านดำเนินการต่อไปเลยนะคะ เรียนเชิญวิทยากรทั้งสองท่านค่ะ สวัสดี
ขอบพระคุณค่ะ ก่อนอื่นแนะนำตัวอีกครั้งนะคะ เมย์นะคะ สุพิสาไมขุนทศนะคะ อาจารย์เมย์อีกท่านหนึ่งค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กุ้งนะคะศศิธรสิทธิโชคธรรมค่ะ
นั้นช่วงนี้ส่งให้อาจารย์กุ้งเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ในช่วงของขั้นตอนการทำมะนาวแช่น้ำผึ้งนะคะ ในเบื้องต้นเนี่ยจะขอแนะนำวัตถุดิบแล้วก็อุปกรณ์นะคะ เบื้องต้นก่อนนะคะ ชื่อเราก็บอกนะคะ มะนาวแช่น้ำผึ้งนะคะ วัตถุดิบหลักนะคะ ก็จะเป็นตัวมะนาวค่ะ นะคะ ตัวแรกคือมะนาวนะคะ ตัวที่สองคือน้ำผึ้งค่ะ วัตถุดิบตัวที่สามนะคะ จะเป็นเกลือค่ะ เป็นเกลือเนี่ยนะคะ เป็นเกลือค่ะ ตัวที่สี่จะเป็นตัวน้ำตาลนะคะ วัตถุดิบหลักค่ะ จะมีเอาค่ะ มีน้ำเปล่าอีกตัวหนึ่งค่ะ ก็จะมีแค่5ตัวนี้นะคะ
ค่ะโอเค นั่นคือขั้นตอนคร่าวๆนะคะ แล้วเดี๋ยวลงมาทำรายละเอียดตรงเนี้ย กันเลยดีกว่านะคะ จากกระบวนการแรกที่บอกไว้คือมะนาวนะคะ เราเตรียมมะนาวมา อันนี้เราเตรียมมาที่กี่ลูกคะอาจารย์
วันนี้นะคะ โถที่เราใช้เนี่ยจะมีไซส์ขนาด 1.5 ลิตรนะคะ ถ้า
เป็นโถขนาด 1.5 ลิตรนะคะ
ค่ะ 1.5 ลิตรค่ะ ส่วนมะนาวเนี่ยค่ะ โถไซส์เนี่ยค่ะ จะใช้มะนาวประมาณ 20-25 ลูกขึ้นอยู่กับไซส์ของมะนาวนะคะ แต่วันนี้วิทยากรขอใช้ที่ 20 ลูกนะคะ เนื่องจากมะนาวเป็นไซส์ใหญ่นะคะ
ไปค่ะ
ก็จะเริ่มฝานนะคะ คือตัดช่วงตูดเขาออกไปก่อนนะคะ การหั่นนะคะ ชิ้นของมะนาวค่ะ จะประมาณ 2 มิลนะคะ 2-3 มิลค่ะ
แล้วก็จะเห็นเป็นเมล็ดขึ้นมาถูกต้องไหมคะ ทีนี้เราแกะเมล็ดเลยค่ะ การแกะเมล็ดก็คือเราอาจจะใช้ไม้จิ้มฟันหรือส้อมเล็กๆก็ได้นะคะ เป็นส้อมพลาสติกก็ได้นะคะ ในการแกะเขี่ยเอาเมล็ดออก
การโรยเกลือค่ะ เราโรยพอประมาณนะคะ เพราะว่าเกลือเนี่ยค่ะ เราจะโรยหมายถึงเราใส่มะนาวได้ประมาณหนึ่งนะคะ อย่างเช่นในโถเราได้ ประมาณหนึ่งนะคะ เราก็จะโรยเกลือนิดนึงค่ะ เพื่อให้เกลือเขาลองเป็นชั้นๆ แต่ยังไม่ต้องมากนะคะ เพราะว่าตัวนี้ค่ะ เราค่อยๆเติมนะคะ
เกลือนี่คุณสมบัติคือยังไงบ้างคะอาจารย์
ช่วย ลดความขมของตัวมะนาวอะค่ะ เขาจะมีความเปรี้ยวยังคงอยู่แต่ว่าความขมเขาจะลดลงค่ะ ก็ค่อยๆโรยเกลือนะคะ เนี่ยค่ะโรยบางๆค่ะ เราค่อยๆโรยนะคะ ค่ะ ตั้งน้ำนะคะ2 ลิตรค่ะ ลงไปในหม้อนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเปิดไฟทิ้งไว้ค่ะ แล้วก็รอจนเขาเดือดนะคะ ก็
เตรียมกระชอนด้วยนะคะ สำหรับไว้ตักขึ้นเพราะว่าเราลวกแค่แป๊บเดียว 2-3 นาทีก็ขึ้นแล้วนะคะ ค่อยๆค่ะไปทีละนิดทีละนิด
ตอนนี้เราก็กดให้เขาจมนิดหนึ่งนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาขึ้นนะคะ
ตอนนี้อาจารย์กุ้งกำลังเอามะนาวขึ้นแล้วนะคะชิ้นมะนาวเอาขึ้นจากเตาแล้วแล้วก็น็อกน้ำแข็งนะคะ ทวนนะคะ พอเราน็อก มะนาวในน้ำแข็งแล้วนะคะเราทิ้งไว้อย่างนี้ก่อนเราไปเตรียมขั้นตอนถัดไปก็คือน้ำเปล่า1 ลิตร น้ำตาลนะคะน้ำตาลทราย1 กิโลนะคะแล้วก็เตรียมเตาไว้เหมือนเดิมเลยนะเอากระทะหรือเอาหม้อก็ได้ที่เรามีเตรียมเอาไว้นะคะเดี๋ยวเราจะไปตั้งเตากันนะคะ ใช้ไฟอ่อนหรือกลางหรือแรงคะอาจารย์
ตรงนี้กลางๆก่อนได้ค่ะ เพราะว่า กระทะตัวนี้ค่ะ จะไม่เป็นกระทะทำขนมนะคะ มันจะ เขาเรียกมันจะติดก้นกระทะยากกว่า แต่ถ้าบางท่านที่ใช้หม้อธรรมดาต้องคอยคนมันนะคะ ต้องระวังไหม้เหมือนกัน
อาจารย์ค่อยๆอธิบายเลย
ตัวชิ้นมะนาวนะคะ อย่างที่เราฝานไว้อย่างสวยงามเนี่ยค่ะ เวลาถ้าเราต้องการให้เขาสะเด็ดน้ำค่ะ เรากำอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าตัวชิ้นเนื้อเขาจะแหลกนะคะ เราต้องทำลักษณะเนี้ยค่ะ แล้วก็ใช้วิธีค่อยๆตะล่อมเขาค่ะ ในท่าเดียวกันนะคะ ตัวชิ้นมะนาวเขาจะไม่แหลกนะคะ
ก็คือเอามาวางไว้บนมือใช่ไหมคะอาจารย์เรียงไว้บนมือเสร็จแล้วก็คือทำการพลิกกลับ
เป็นท่าเหมือนพนมมือค่ะ แล้วค่อยๆ
แล้วเบาๆมือพลิกซ้ายพลิกขวาขึ้นลงใช่ไหมคะเพื่อการทำให้น้ำมันสะเด็ดออกมา
ค่ะ
แค่รอให้น้ำเชื่อมเราเดือดนะคะพอน้ำเชื่อมเดือดแล้วเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะคะ น้ำเชื่อมเดือดแล้วนะคะ น้ำเชื่อมยังอยู่บนเตานะคะต้องยังอยู่บนเตาอยู่เนาะ แล้วใส่ชิ้นมะนาวลงไป ไฟยังอยู่ระดับเดิมนะคะเป็นไฟกลาง จะเห็นชิ้นเนื้อนะคะ สวยมากนะคะ ยังเป็นชิ้นเป็นแว่นสวยงามนะคะ ไม่แตกไม่หัก นี่เราช้อนขึ้นเลยค่ะ ช้อนขึ้น ใช้กระชอนหรือใช้ทัพพี ที่เป็นรูก็ได้นะคะ ช้อนขึ้น ค่อยๆช้อนขึ้นมานะคะ
ณตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเมื่อเราเอาขึ้นมาจากตัวที่น้ำเชื่อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเรียงชิ้นเนื้อลงโหลค่ะ
นะคะ
เทคนิคการใส่นะคะ อันนี้เป็นเทคนิคเผื่อว่าเราจะไปใส่ในบรรจุภัณฑ์ที่มีขนาดเล็กลงนะคะ แล้วเราต้องการขายด้วยเลยนะคะ ช่วงแรกนะคะ เราจะใส่ของเขาช่วงตรงกลางค่ะ ใส่เรียงยังไงก็ได้ค่ะ ถ้าเนี่ยค่ะ ลงไปได้เลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องคีบทีละหนึ่งชิ้นนะคะ หลายๆชิ้นเลยก็ได้ค่ะ แต่เทคนิคก็คือเราจะพยายามเลือก ชิ้นที่เขามีความสวยอะค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ ชิ้นสวยๆอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ค่ะนี่ค่ะ ชิ้นสวยๆอย่างเงี้ยค่ะ เราจะเอามาโปะด้านข้างนะคะ คือทำให้เขาเป็นแนวรั้วค่ะ แต่ก่อนจะโปะด้านข้างได้เนี่ยค่ะ เราต้องใส่ช่วงตรงกลางเป็นฐานให้เขาก่อนนะคะ
จัดเรียงเสร็จแล้วนะคะ เรานำน้ำผึ้งมาเลยค่ะ
นี่นะคะ
เตรียมน้ำผึ้งมาได้เลยค่ะ เทเยอะขนาดไหนคะอาจารย์กุ้ง
ก็ให้ท่วมชิ้น มะนาวไปสักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าตัวถ้าเราใส่เสมอเลยอะค่ะ เพราะอนาคตอะค่ะ น้ำผึ้งจะแห้งลงนะคะ เราต้องเทไปท่วมสักเล็กน้อยนะคะ
อ๋อก็ สวยงามมากนะคะ นะคะ ทีนี้อาจารย์กุ้ง ปิดฝา ต้องแน่นไหมคะอาจารย์
ตัวนี้ช่วงแรกเราปิดแน่นได้นะคะ คือเราปิดเรื่องของกันมดกันแมลงค่ะ แต่ว่ากรณีที่เราตั้งทิ้งไว้สักพักหนึ่งอะค่ะ เราอาจจะต้องมีการเปิดคายแก๊สบ้างอะนะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยค่ะ เขาก็ยังอยู่ในกระบวนการที่เขาเรียกมีกระบวนการหมักด้วยในตัวนะคะ คือการหมักการดองอะนะคะ ค่ะ แต่ตัวนี้จะเกิดไม่เยอะนะคะ ถ้าผลสดจะเกิดเยอะกว่านี้ค่ะ ก็อาทิตย์2อาทิตย์เราค่อยมาเปิดดูก็ได้ค่ะ เปิดคายแก๊สเขานะคะ คือมะนาวน้ำผึ้งตัวนี้จริงๆแล้วเราสามารถทานได้แล้วนะคะ แต่อย่างที่เรียนคือมันอาจจะยังไม่เข้าเนื้อชิ้นมะนาวนะคะ ถ้าทิ้งไว้ประมาณ1เดือนไปแล้วนะคะ จะอร่อยมากๆเลยค่ะ แต่ณตอนนี้บางท่านสามารถชิมได้แล้วนะคะ ก็จะได้ความหอมทั้งของน้ำผึ้งค่ะ แล้วก็ตัวของมะนาวค่ะ มีความเปรี้ยวเล็กน้อยนะคะค่ะ
โอเคงั้นขั้นตอนนี้นะคะ โอเคแล้วเนาะจบแล้วนะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะขอบคุณทั้งคณะเจ้าหน้าที่ทั้ง3จังหวัดเลยนะคะน่ารักมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะพี่ป้าน้าอาที่วันนี้มาร่วมเรียนกันมาร่วมแชร์ประสบการณ์กันนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็นำไปใช้นะคะถ้า
ก็คะ
ได้ผลยังไงเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินการขายสามารถตอบกลับมาทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ส่งข่าวมาทางที่เราได้เลยขอบคุณมากๆค่ะ